สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะยำกุนเชียงค่ะเรามีวิธีการทำยังไงให้น้ำยำแซ่บๆและทำยังไงให้กุนเชียงของเรานุ่มไม่แข็งกระด้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนวัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีง่ายๆไม่กี่อย่างค่ะก็จะมีกุนเชียงนะคะเราใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะประมาณ3ท่อนนะคะถ้ายำไม่เยอะก็ประมาณ3ท่อนแต่วันนี้ครัวแคมป์จะใช้ประมาณนี้ค่ะเครื่องยำก็จะมีหอมแขกนะคะประมาณ2หัว ขึ้นฉ่าย2ต้นนะคะมะนาว1ลูกพริกนะคะพริกแดงจินดาหรือพริกเขียวจินดาก็ได้นะคะประมาณ 4-5 เม็ดความเผ็ดตามต้องการเลยค่ะเครื่องที่ปรุงน้ำยำก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็น้ำปลาค่ะผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เราหั่นกุนเชียงไว้ก่อนนะคะ หั่นก็ตามใจชอบนะคะไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็ไม่ต้องหนามากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เฉียงๆแบบนี้ได้เลยนะคะหรือใครจะหั่นเป็นเต๋าเป็นสี่เหลี่ยมตามใจชอบเลยนะคะ เราก็จะซอยหอมแขกต่อเลยนะคะ ซอยแบบนี้ได้เลยค่ะ มะนาวนะคะเราใช้1ลูกเราก็ฝานไว้เลยหรือใครจะคั้นเป็นน้ำไว้เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะ พริกแดงจินดา ให้เรามาซอยไว้นะคะ ความเผ็ดตามต้องการนะคะวันนี้ครัวแคมป์บ้านๆจะใช้ประมาณ 7-8 เม็ดนะคะ ส่วนขึ้นฉ่ายนะคะ ขึ้นฉ่ายเราก็จะมา ซอยไว้เช่นกันค่ะ เพิ่มความหอมให้กับยำของเรานะคะ ประมาณนี้ค่ะพักไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลงมือทอดกุนเชียงเลยนะคะเราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะในการทอดใส่กุนเชียงลงไปเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการคั่วน้ำหรือว่าทอดน้ำนะคะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ จะทำให้กุนเชียงของเรานุ่มนะคะ เราก็จะคนไปกับน้ำแบบนี้นะคะ จนกว่ากุนเชียงของเราจะเริ่มสุกนะคะน้ำก็จะงวดพอดีค่ะ ผัดไปนะคะน้ำมันจากกุนเชียงก็จะเริ่มออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่ากุนเชียงเราจะแห้งนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มงวดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะกุนเชียงของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะเราก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือยำพร้อมกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะประมาณ2ช้อนนะคะตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะเพราะว่ากุนเชียงเขาจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะคะผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะประมาณ1ลูกนะคะ วันนี้มะนาวน้ำเยอะมากค่ะ1ลูกก็ได้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะคนน้ำตาลกับน้ำ มะนาวน้ำปลาให้เข้ากันนะคะ คนน้ำตาลให้ละลายเลยค่ะ เนี่ยค่ะน้ำยำของเราละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราใส่พริกแดงจินดาที่เราซอยเอาไว้นะคะลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมแขกนะคะที่เราซอยไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เราชิมรสชาติให้กลมกล่อมเลยนะคะเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มนะคะ พอเราชิมรสชาติได้ที่แล้วให้เราใส่ขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ ตามด้วยกุนเชียงที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะสามารถทำทานที่บ้านได้นะคะ ยำทานเองก็ได้นะคะจะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะเพียงแค่นี้ยำกุนเชียงของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกุนเชียงนุ่มๆรสยำจัดจ้านนะคะน้ำยำจัดจ้านประมาณนี้ค่ะน่าทานมากๆค่ะเดี๋ยวเราไปใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะเราก็จะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยำกุนเชียงของเราน่าทานมากๆนะคะเป็นเมนูที่ง่ายๆทำง่ายๆทานอร่อยนะคะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะสวัสดีค่ะ